เอาคือบ่ถ่าย จะถ่ายนี่ ตอนนี้กำลังรำถวาย พรให้คุณพ่อสุภเลิกนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
มองคนมอง ไม่อาบแล้ว
หนาวแล้วเนาะเบิ่งสุดว่ะ
เนาะ
ขนาดข่อยใส่เสื้อหนาปานนี้ข่อยยังหนาวเฮ็ดบาปกูสู้
ปากแห้งปากไม่อาบ
ขนาดข่อยใส่เสื้อกันหนาวข่อยยังหนาว
ผู้เสือก็ยิ้มบ่หุบว่ะ ผู้เสือก็ยิ้มบ่หุบว่ะ เออผู้เสือยิ้มบ่หุบเลย เออผู้เสือยิ้มไม่หุบเลยพี่จ๋า
ใส่สองชั้นนั่งลาบเดียว
ขอให้คุณพ่อสุภเลิกสุขภาพแข็งแรงนะคะนี่ โอ้ครูโซ่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะนี่จำบ่ได้เพิ่นคืองามกว่าเก่าเออมาแต่ผู้ใดบ่ได้เทียครูโซ่ <laughs> เป็นเด้อลำถวายเองเลยค่ะนี่ ครูโซ่คนแรกนะคะ นี่ลำถวายคุณพ่อสุภเลิกเองเลยนะคะ นี่ ยิ้มหวานตลอดเลยเฉพาะเสือเพิ่นยิ้มหุบบ่หุบเลย
เออ
<laughs> กำลังเห็นค่ะนี่ มีหน้าล่ะเสือถึงยิ้มไม่หุบเลยนี่ ครูโซ่ลำด้วยตัวเองเลยนี่ ครูโซ่คนแรกนะคะนี่
น่าจะเชิญนางรำชุดนี้ไปรำถวายเจ้าพ่อวังทะลุจังเลย
อืม
เมืองเมืองไอ้เมืองคักๆเนี่ยนี่ <laughs> อะไรที่ เดิน ยิ้มหวานซะด้วยนะคะ นี่ครูโซ่ นี่ค่ะ ครูโซ่คนนี้นะคะ นี่
คักเลยคนนี้
ค่ะครูโซ่คนนี้นะคะนี่
ครูโซ่สวย
โอ้ดูสิเสือยิ้มไม่หุบเลยนี่
ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ เพราะคนเล่นเน็ตบ้านผมเยอะมาก
ใช่ค่ะคุณแม่พันธุ์ครูโซ่ลำด้วยนะคะขออนุญาตไป
นี่เราก็รอรับไข่อยู่ใช่ไหมน้อง นะเรามีไข่200แผง จากท่านคุณพ่อสุภเลิศนะครับผม มาแจกในวันนี้ ส่วนไข่50แผงก็แจกวัน ได้มาเท่าไหร่นะ มือละ350 วันก่อนเราบอกให้พ่อแจกของพ่อบอก แล้ว วันอังคารเราก็แจกของคุณแม่ชาลี ไม่ได้จริง จับคุณพ่อสุภเลิศ ไม่ได้จริง
ครูอยู่คนแรกเลยนะคะ ยิ้มสวยกว่าเพื่อน นางรำท่านอื่นเชือกอื่นไม่ใช่เชือกอื่นท่านอื่นไม่ยิ้มเพราะว่าหนาว
เย็น เอา <laughs> ไฟดับ
อ้าว ฮะ อะไรอ่ะ
อ้าวฟ้อนไปเลยอ้าวบ่ต้องรอเสียงเพลง
ทำไม
ดูลูกชาย ดูลูกชาย ดูลูกชาย
มีมีดป่ะ เฮ้ยเสียบเสียบสิเสียบสิเสือเสียบสิ
ไปเลยเอา
เอามาแล้วมาแล้ว
หมา
มาด้วย
เอาไปเลยครับผม
อ่ะ ทำได้ดอกพี่น้องกันดิ
น้ำไปบนไปเลยดนตรีในหัวใจไปเลย
เสร็จพอดีอ่ะ อ๋อเสร็จพอดี
อ้าวดนตรีในหัวใจไปแล้ว
แผ่นสะดุด หรือว่าหนังยากแผ่นสะดุด
อ๋อ
อ๋อสวัสดีครับจบไปแล้วนะคะตอนนี้
ก็ เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยขอบพระคุณคุณแม่ปอกนะครับที่
รออยู่นะคะรอแจกไข่อยู่ค่ะบ่ทันแล้ว
ตั้ง ตัวน้ำนี่นะครับผมเป็นเพชรแท้นะผมเป็นเพชรแท้
ครูโซ่สวยมากขอบคุณค่ะ
2 กะรัตนะครับ2 กะรัตจากร้านไดมอนด์เจม ใช้เวลาประมูลนะฮะตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่เที่ยง
คนถือกับจะมางามเด้อ่ะยิ้มหวานเนี่ยค่ะคนถือเพชรจ้า
23 บวกไป 15 นาทีเท่าไหร่ เที่ยง 38 38ครับ
สวยมากค่ะ
นะครับหมดเวลาเที่ยง
คนถือเพชรนะคะ
อันนี้มันไม่เห็น
38 ครับ
คุณใจมาจากคุณใจไปยัง
เที่ยง 40 ก็ได้
คุณใจรู้สึกทำไม
ครับ ผมได้พูดคุยปรึกษากับท่านพ่อสุภฤกษ์แล้ว
สวยทั้งเพชรสวยทั้งคนถือพุ่นล่ะค่ะ
ท่านบอกว่าของมี
สวยมากเลย
มูลค่าค่อนข้างสูง จะเริ่มเปิดประมูลนะครับย้ำนะครับผมปิดประมูลที่เที่ยง 40 จะเริ่มเปิดประมูล นะฮะจะเริ่มเปิดประมูลตามเดือนเดือนนี้เดือน 12นะฮะ เดือนนี้เดือน 12ครับเริ่มเปิดประมูล FC ทาง YouTube และ FC ทาง Facebook ถ้าสนใจครับ เริ่มเปิดประมูล เปิดไม่กล้าพูดเลย <laughs> เริ่มเปิดประมูลที่ 120,000 บาท ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านใดสนใจใส่ราคามาได้เลย bid ขั้นต่ำแล้วแต่ FC จะให้เลยนะครับผม เริ่มเปิดประมูลที่ 120,000 บาท นะฮะ120,000 บาทเพชรแท้มีใบเซอร์2 กะรัต นะ คุณแม่ปุ๊ก130,000โ
โอ้
อ้ยผมจะร้องพี่น้องผมนอนทั้งคืนผมนอนไม่หลับพี่น้องเอ้ย
คุณแม่ปุ๊กนะคะนี่ คุณแม่ปุ๊ก
ผมนอนก็หลับพี่น้อง130,000แล้วโอ้
แม่ปุ๊กให้ 130,000 แล้วนะคะนี่
130,000 นะครับขอบคุณไปอย่างสูงครับ130,000นะครับเป็นเพชรแท้นะครับน้องบัวบาน2 กะรัตมีใบเซอร์ร้านไดมอนด์เจม นะฮะที่น้องบัวบานเตะบอลได้
คุณแม่ปุ๊กให้ 130,000แล้วนะคะนี่
ครับ 130,000ครับพี่น้อง 130,000นะครับมีใครอมลืมปักหมุด ดีใจหลายนะครับขอยนอนมารับเบิร์ดขึ้นพี่น้องแต่ก็ยังเมาดอก
<laughs>
นี่เลยนะครับพูดแล้วน้ำตาจะไหลพี่น้อง
เมียนอยู่
นะครับนอนไม่หลับทั้งคืนสะดุ้งทั้งคืนเลย
สิงห์บอกว่านอนไม่หลับนะคะนี่
โอ้ ยกดผิดกดผิดกดผิด สาม
ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ 130,000นะคะนี่
นะฮะไม่ประมูล200ได้บ่ได้ครับผมตอนนี้ 100,000
มีแม่แม่ประมูลแม่ปุ๊กประมูลไปแล้ว 130,000 นะคะ
ให้อันนี้ปัก นะฮะ130,000 บาทครับผม130,000 บาทนะครับมีท่านใดให้มากกว่านี้ไหมนะครับ130,000 บาทนะครับแต่ว่ามูลค่าเพชรมากกว่านี้แน่นอนนะฮะ มูลค่าเพชรมากกว่า130,000 บาทแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ นะฮะมูลค่าเพชรมากกว่า130,000 บาทแน่นอนขอบพระคุณคุณแม่ปุ๊กเป็นอย่างสูงครับ หอยนอนมารับเมื่อคืน
<laughs> เสือนอนบ่หลับ
นอนไม่หลับทั้งคืนครับสะดุ้งทั้งคืนเลย ฮะ
ดีใจแห้งแม่นบ่
ดีใจไม่ได้
<laughs> ดีใจ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นนะครับปักหมุดไม่ทันแล้ว
ตื่นเต้นแห้ง
นะครับคุณแม่ปุ๊ก130,000 บาทครับ130,000 บาทนะครับ ไม่มีเสียงเพลงเลยนะครับไลฟ์ทั้งสองเครื่อง bid ละเท่าไหร่นะฮะ bid ละเท่าไหร่แล้วแต่จะให้เลยนะครับผมแล้วแต่จะอนุเคราะห์เลยนะครับไม่มีกำหนดนะครับเพชรสวยมากนะครับผมเป็นเพชรแฝดนะคุณโซ่เอามาใกล้กล้องหน่อยครับ ฝั่งนี้ ปึ๊บหมุนหมุนหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะรายได้ทั้งหมดนำไปทำโรงน้ำน้องบัวบานนะครับรายได้ทั้งหมด
ค่ะเพชร
นะครับปิดตามใจเลยครับผมปิดตามใจเลยรายได้ทั้งหมดนำไปทำโรงน้ำน้องบัวบานนะ130,000 บาทไม่มีเสียงเพลงมีเสียงเพลง ครับปิดที่ ตอนนี้เหลือเวลาอีก13 นาทีเท่านั้นนะครับผม13 นาทีเท่านั้นนะครับ หมุดที่300,000นะครับตอนนี้
หืม
ปักไม่ได้ผมเลือกช่องไม่ได้นะครับผม
ใช่ดูทั้งสองดูทั้งสองเลยครูโซ่
นะฮะ 130,000 บาท
ประมูลทั้งสอง
ดูทั้งสอง
ตอน
ดูทั้งเพชรแล้ว
อ่ะ
นี้ปักหมุด
ก็คน
เดี๋ยวแม่สิว่าประมูลทั้งสองได้บ่น้อบ่สิว่า
ไม่ได้เอาไฟส่องหน่อยจะได้สวย ไม่ได้เตรียมมาเลยนะไม่ได้เตรียมมาเลยไม่ต้อง
หยอกหยอกกันนะคะ นี่หยอกหยอกกันค่ะ
ห่วงแค่เสียงเต้นหัวใจค่อยก็จะเป็นลมแล้ว พี่น้อง
ลมแรง
คอยดิ ผมพูดตรงนะนอนไม่หลับทั้งคืนครับดิ้นไปดิ้นมาสะดุ้งเช้ายังเช้ายัง นะครับนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับผู้ชมทาง Facebook นะฮะท่านใดสนใจก็นะครับประมูลได้เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 130,000 บาท คุณพ่อสุภเลิศ นะฮะโอ้โหนี่ประมูลเองเลยนะครับผม 133,888 บาทครับผม
สวัสดีแม่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงประมูลเพชรนะคะคุณแม่
เย้
ครับผมตอนนี้
คุณพ่อสุภเลิกนะคะ
นะฮะอยู่ที่ 133,888 บาทครับผมครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผมแล้วแต่จะบิดเลยนะครับแล้วแต่จะบิดแล้วแต่จะอนุเคราะห์เลย แล้วแต่ FC จะอนุเคราะห์เลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 133,888 บาทครับ
ครูโซ่ก็เริ่มจะเมื่อยแขนแล้วนะคะนี่
ใครใส่ชุดคะครูโซ่ค่ะ
133,888 บาท ครับ ตอนนี้ครูโซ่นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์เพชรนี้เป็นเพชรแฝด2กะรัต
พรีเซนเตอร์เพชร
พรีเซนเตอร์เพชร2
ครับ
กะรัตนะคะ
เป็นเพชรแฝด2กะรัตนะฮะเป็นเพชรแฝด2กะรัต
ตอนนี้
เป็นเพชรน้ำดีจากร้านชั้นนำของประเทศไทยครับไดมอนด์เจม
สงสัยจะเป็นคุณพ่อสุภเลิกนะคะเป็นผู้ ให้แล้วก็ผู้ประมูลเองนะคะนี่
นะคุณปุ๊กสู้ๆนะแต่ก็แอบเชียร์คุณพ่อด้วย
อันนี้ครูสิงห์ประมูลคู่ไหมเนี่ย
ไหนฮะประมูลทั้งหมดเลยฮะ
คู่นางแบบกับเพชร
นางแบบได้ครับผมได้ฮะ
ต้องถามเสือก่อน
นะฮะได้ครับผม
ครูโซ่ยิ้ม
ได้เลยนะฮะ
ต้องถามเสือ
ประมูลเพชร
หยอกกัน
ก่อนนะ
แถมนางแบบ
<laughs>
นะฮะแถมไปเลย
ได้เนาะ
นะฮะ คุณแม่ปุ๊ก 139,999 บาทครับผม
เย้แม่ปุ๊กสู้
ดูใกล้ๆ
เหลือเวลาอีก 10
ดูได้ไหม
คุณแม่ปุ๊ก
นาทีครับผมเหลือเวลาอีก 10 นาทีเป็นเพชรแท้ร้านไดมอนด์เจมมีใบเซอร์นะครับมูลค่านี่มากกว่านี้แน่นอน
ประมูล 139,000 นะคะนี่
นะฮะมูลค่ามากกว่านี้แน่นอนครับผมมูลค่ามากกว่า
โอ้ยแมนโอ้ยขวัญละหนาวเทศเพิ่น
แสนกว่าบาทแน่นอนครับผมตอนนี้อยู่ที่ 139,999 บาทครับคุณแม่ดีว่ายังไงเนาะเห็นถามอยู่เลย
ถามเลย
ครับ โอเคครับผมแล้วแต่จะบิดนะฮะแล้วแต่จะบิดแล้วแต่จะใส่มาเลยนะฮะแล้วแต่จะใส่มาเลย
รอเวลานะคะตอนนี้
ขายนามาทันบอกนะ
บ่ทันดอก
ทันอยู่ทันอยู่ครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมประมูล ของมีค่าซึ่งมีมูลค่าสูงขนาดนี้ซึ่งมีมูลค่าสูงขนาดนี้ครับเหลืออีก10 นาทีครับผม
โอ้ยอยากได้เด้
เหลือ
อยากได้เด
อีก10 นาทีครับผมมีใบเซอร์ให้พร้อมนะฮะมีใบเซอร์ให้พร้อม
้
รอนาทีสุดท้ายค่ะคุณแม่นี่บอก นะฮะเหลือเวลาอีก9 นาทีเท่านั้น อีก9 นาที
เหลือ9 นาทีค่ะแม่9 นาที
ใบเซอร์ของ GIA ครับผมใบเซอร์ของ GIA นะฮะ สมาคมเพชรของดาวโลกของเรานี่เอง เสือสู้ๆประมูลนางแบบนะประมูลเพชรแถมนางแบบครับวันนี้ ประมูลเพชรแถมนางแบบแม่แอนดี้มาครับ เน็ตพ่อช้านะต้องขออภัยครับผมเนื่องจากมีคนเข้ามาดูการประมูลครั้งนี้ 2,500 ท่าน นะไม่คิดว่าจะมี FC เข้ามาดูเยอะขนาดนี้ และเป็นการนะรับจำนำที่นามาประมูลเพชรดอกเบี้ย 0% ติดต่อสุภฤกษ์นะฮะโอ้โห พี่จะพาสามีไปจำนำนะครับ เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา
พี่อยากได้นางแบบหรือเปล่า
นะหรือจะประมูลนางแบบก็ได้นะฮะผมประมูลนางแบบก็ได้
ถ้านางแบบมาจะเอ
ตอนนี้อยู่ที่
ถ้านางแบบมาจะเอว่าซะ
139,999 บาทนะฮะ 139,999 บาท จากคุณแม่ปุ๊กจากคุณแม่ปุ๊ก FC ลำพูนครับเอ๊ะทำไมไม่มาคนเดียวปกติมาคุณแม่หนูนา นะ 139,999 บาท FC ท่านใดนะอยากให้มากกว่านี้แจ้งมาได้เลยครับผม คุณแม่กัญชลียังไม่ตื่นเลยนะ คุณแม่กัญชลียังไม่มา อะไรนะ โทรไปปลุกคุณแม่กัญชลี เยอรมัน
มันมีหน้าขายหน้าผัวกับน้ำท่วมจะก็ได้ซื้อบ่
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญนะฮะ โอ้โห โอ้โห คุณแม่ลำพึง150,000ครับผม 150,000จากคุณแม่รำพึงครับ150,000จากคุณแม่รำพึง เหลือเวลาอีก8 นาทีเท่านั้นครับผมเหลือเวลาอีก8 นาทีเท่านั้น150,000จากคุณแม่รำพึงย้ำนะครับเพชรของเราในมูลค่าหลายกว่านี้แน่นอนนะครับเยอะกว่านี้แน่นอนครับผมเยอะกว่านี้
ยังค่ะแม่ยังไม่ปิดประมูลนะคะ
นะครับ เยอะกว่านี้นะฮะ
เหลือหลายนาทีอยู่
เหลือเวลาอีก8 นาทีนะคุณแม่เอ็ดดี้นะ8 นาทีนะฮะ8 นาทีครับผม8 นาที
แม่ชอบแม่ชอบแม่ชอบเซอร์ไพรส์นาทีสุด
ตอนนี้คุณแม่ลำพึงมาแล้ว 150,000นะครับบ้านยังขายไม่ออกเลยนะครับไม่แน่นะครับประมูลไปขายออกนะครับผมทั้งแหวนทั้งบ้านเลย
<laughs>
นะฮะยายเดินมายืนใกล้ๆครูโซ่ไม่ใช่เจ๊กยังเขามานะแม่ นะฮะโอ้โหนะครับ 150,000 บาท
ประมูลยายเจ๊กน้ำ <laughs> ประมูลแถมยายเจ๊กอีก
นะฮะ คุณแม่ปุ๊ก 151,999 บาทครับผม
<laughs> โอ้ เอ้
ครับ151,999 บาทมาแล้วครับผมมาแล้วเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเหลือเวลาอีก7 นาทีเท่านั้น เหลือเวลาอีก7 นาทีเท่านั้นครับผมเหลือเวลาอีก 7 นาทีเท่านั้น
โอ้ยดีใจจับเจ้าของนะคะนี่ ดีใจกับเจ้าของที่เป็นเจ้าของเพชรนะคะ นี่ ดีใจกับคุณแม่ปุ๊กนะคะ
เหลือเวลาอีก7 นาทีเท่านั้นครับผมเหลือเวลาอีก7 นาทีเท่านั้น7 นาทีโอ้พี่น้องขนลุกเลยผมขนลุกมากเลยเกิดมาไม่เคยประมูลอะไรนะครับหรือทำการประมูลอะไรที่มูลค่า
ยาวไปยาวไปเลยนะคะนี่ตอนนี้
มากขนาดนี้เต็มที่เลยผ้าไหมนี่ประมาณ120,000นะครับผ้าไหมนี่120,000ประมูล10 นาทีนะฮะตอนนั้นตอนวันนี้ประมูล15 นาที เหลือเวลาอีก6 นาทีครับผมเหลือเวลาอีก6 นาที เหลือเวลาอีก6 นาทีคุณแม่ละพึง152,999 บาทครับผม
เย้
120,000 152,999 บาท 152,999 บาทครับผม นะปักหมุดปักหมุดนะครับเย้ โอ้ยดีหลายพี่น้องเอ้ยนอกมาลาบขึ้น
เบิ่งให้ข่อยเบิ่งไกลๆนี่โอ้ยเป็นบุญตานี่ก็บ่เคยเห็นเพชร
ครับเอ๊เขาสิประมูลได้บ่เนาะสิมีคนมาประมูลให้เฮาบ่เนาะพี่น้องนอนคิดเบิดขึ้น
เพชรก็งาม
นะนอนคิดทั้งคืน
คนถือเพชรก็งาม
นะฮะตอนนี้
ตอนนี้มันเกินไปเท่าไหร่150,000เท่าไหร่
ค่ะนี่ 150,000
153,000นะง่ายๆเลย
100,000
153,000 บาทนะเหลือเวลาอีก 5 นาที
153,000 บาทครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะแม่ท่านใดเนาะจะเป็นผู้โชคดีสู้ๆครับ
เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะครับเหลือเวลาอีก 5 นาที มันไม่โฟกัสใช่ไหม
สู้บ่สู้ๆครับ
เพชรสวยมากครับผมเพชรสวยมาก
การบ่ทันพี่น้อง
นะฮะ คุณพ่อแสงดาว
ตอนนี้ 153,000
คุณพ่อแสงดาวใช่ไหม
เน็ตช้ามาก
153,999 บาทครับผม
เย้
มามืดพี่น้องมามืดมาแล้วคุณพ่อแสงดาว นะครับคุณพ่อแสงดาว นะฮะคุณสุนีเอกบัณฑิตผู้ควบคุมวงการเพชรแจ้งว่าเพชร2 กะรัตตามคุณภาพนี้ราคาตลาดนะครับประมาณ 230,000นะครับไม่รวมทองตัวเรือนนะครับประมาณ 230,000ประมาณ 230,000นะครับไม่รวมตัวเรือนนะฮะตอนนี้อยู่
เออ
150,000นะฮะตอนนี้อยู่ 153,999 บาทครับ 153,999 บาทครับเหลือเวลาอีก4 นาที
4 นาทีสุดท้ายค่ะแม่
โอ้ย 4 นาทีสุดท้ายค่ะ4
นะฮะ
นาทีสุดท้าย <laughs> ยาวไปยาวไป
คุณแม่ปุ๊บ 154,999 บาทครับผมเ
โอ้ เย้
เน็ตก็สาแล้วสิว่าวันนั้นเขา
159,000
ฮะ
154,999 บาท
ตอนนี้154,999แล้วค่ะ
คุณแม่นี่ใส่มา180,000เลยครับ
เน็ตคอยมันซา
ไม่จะทราบบ่
เน็ตช้าเน็ตช้า
อ๋อเด็กช้า
มาเลยค่ะ
แม่นี่เข้ามานี่ก็ได้อยู่
เข้าไปช่องครูสิงห์เลยก็ได้แม่
พายบัวบาน FC บัวบาน
มันไว
ไหนเนี่ยอะไร
เน็ตไวค่ะเข้าห้องครูสิงห์เลยก็ได้เน็ตไวมาก
ไหน
เขาไม่อ้วนเน็ตช้า
เท่ากันเท่ากัน
154999
เท่ากันเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่แม่ปุ๊กนะครับผม150,000นะฮะ
เน็ตแม่วัวช้าใช่ค่ะเน็ตแม่วัวช้ามากเนาะ
นะฮะอยู่ที่154,999 บาทนะครับตอนนี้เหลือเวลา3 นาทีครับผม3 นาที นะ3 นาทีสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้าย นะ3 นาทีสุดท้ายครับผม3 นาทีสุดท้าย
154,000แล้วบอก
155,000แล้ว
เกินแล้วค่ะ155,000แล้วเน็ตเราช้าแม่ดูไม่ได้
155,000คะแนนแล้วครับ เป็นเพชรแท้นะครับเพชรดีจากร้านไดมอนด์เจ ครับ2 กะรัตนะ2 กะรัตราคาประมาณ230,000ตอนนี้อยู่150,000นะตอนนี้อยู่150,000เหลือเวลา2 นาทีครับผม2 นาที
2 นาทีสุดท้าย
นะฮะ2 นาทีคุณแม่ลำพึง160,999ครับผม แม่ลำพึงคุณแม่ลำพึงนะ160,000แล้ว160,000แล้วนะ161,000นะตอนนี้อยู่ที่160,000
แม่ปุ๊กสู้สู้แม่ปุ๊กสู้
นะฮะ
แม่ปุ๊กสู้สู้
นะฮะ160,000แล้วครับผม160,000แล้วครับผม160,000แล้ว160,000แล้วโอ้โหสู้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 เลยคุณแม่กัญชลีสู้สู้คุณแม่ลำพึงสู้สู้คุณแม่ แอนดี้สู้สู้ นะฮะโอ้สู้สู้หมดเลย
มีต่อเวลา
มีต่อเวลาไหมนะฮะเดี๋ยวเฟซบุ๊กต่อเวลาให้30 วินะถ้าเป็นเฟซบุ๊กเพราะว่าเวลาไม่เท่ากัน นะฮะเฟซบุ๊กต่อเวลาให้30 วินะฮะ
160,000แล้วใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ที่160,000นะฮะ999 บาท
999แล้วแม่
ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ที่1 นาทีครับผม1 นาทีนะอีก1 นาทีสุดท้าย
นะคะนี่
แม่มิวสู้สู้แม่มิวสู้สู้แม่มิวสู้สู้ยายอ้วนช่วยเชียร์หน่อยลูก แม่มิวสู้สู้
แม่มิวแกมาหรือยัง
มาแล้วเป็น1599
เขาว่าให้ต่อเวลาอีก15 นาทีนะครับ
แม่มิว
แม่มิวสู้สู้
แม่มิวทิ้งไว้เลยทิ้งดิ่ง
เหลือ1 นาทีครับผม1 นาที
แม่ไป
นะ1 นาที
แม่ไป170,000ไม่ได้แน่
เหลือเวลา
แกอยู่เยอรมัน
1 นาทีครับผม
ประมูลหลายครั้ง
1 นาที
แกแบบพลาด
นาทีสุดท้าย
1 นาทีสุดท้าย
แม่มิวสู้สู้ เสียงกองเชียร์ข้างนอก
มีจะให้คนต่อเวลา
โอ้คุณแม่นี่ขับรถอยู่
อ๋อ
อยู่แต่จอดรถพิมพ์
คุณแม่นี่ทิ้งไว้เลย
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับผม1 นาที อ่ะ
อีก1 นาที
นะฮะให้ต่อเวลาใช่ไหม
ถามนางแบบ
หาน้ำแบงก่อน
ได้
นะฮะเอาแบบนี้นะครับเพื่อ เอาต่อเวลาอีกสัก2 นาทีไป
2 นาที
2 นาทีแล้วกันพี่น้อง
เอาเวลา2 นาที
นะฮะ2 นาที นะฮะ
ต่างประเทศ5 นาที
เอาเวลาอีก2 นาที
อยากจะร้องนะครับเอาต่อเวลาให้อีก2 นาทีแล้วกัน นะครับ2 นาที นะครับ2 นาที นะครับ เพราะว่า ก็มีหลายท่านนะครับอยากให้ต่อเวลาผมเข้าใจคุณแม่ลำพึงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเอา2 นาทีแล้วกันนะครับ2 นาที นะครับ2 นาทีตอนนี้อยู่ที่คุณแม่ลำพึงครับ1,160,999นะครับ160,999นะ อยู่ที่160,999ครับ2 นาทีไวโพด ขอ2 นาทีแล้วกันพี่น้อง2 นาที ครับ
เวลา2 นาที ตอนนี้ อยู่ที่ ไม่ช้า ก็
คุณแม่นี่สู้ๆครับ
กองเชียร์แม่นี่เยอะอยู่นะคะข้างหลังเท่าไหร่คะ โอ้ยมีแถม
สู้ๆครับผมคุณแม่รำพึงสู้ๆคุณแม่ปุ๊กสู้ๆนะครับ
หนึ่ง เอาไรหายเหรอ เอา
ไหนครับ
บาท เพราะว่าอะไรพูดถึง อ๋อชามาอยู่บนเขาว้าวอยู่บนเขาไม่อยู่บนเขาแม่กลัวอ่านของคุณไอ้นี่ด้วยเวลาพิมพ์บินโอเคค่ะ
เหลือเวลานะครับอีก30 วินาทีครับผม30 วินาที
อ่านพ่อโบ
นะครับ
แต่เขาที่หลุดย้อนนี่จบจะไหน
ตื่นเต้นเลย
ตอนนี้นะครับผมมติเป็นเอกฉันท์ครับผมตอนนี้เที่ยง 42 นะครับเที่ยง 42 คุณแม่ รำพึงครับผม ครับปรบมือให้กับท่านคุณแม่รำพึงเลยครับ
แม่ลำพึงดูใกล้ๆ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมคุณแม่รำพึง ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเราทดเวลาให้นะครับทดเวลานะครับเห็นใจทั้งผู้ประมูลและผู้อยากร่วมประมูลนะครับ นะฮะลำดับถัด ที่ได้นะฮะที่ได้ก็คือคุณแม่รำพึง
170,000แต่ว่าปิดประมูลไปแล้วแม่
160,999 บาทครับผม
ปิดก่อนนะแม่เพราะว่าเน็ตแม่
ตอนนี้ปิดประมูลแล้ว
ขอบพระคุณเป็น
ก็ช้า
นะคะอยู่ในราคา
อย่างสูงนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับยินดี
ต้องขออภัยแม่ด้วย
160,999 บาทนะคะก็ขอบคุณนะคะ
ด้วยนะครับผมยินดีด้วย
ขอบคุณคุณแม่ยำพึงนะคะ
คุณแม่ นะครับคุณแม่
ที่ร่วมประมูลเพชรบ้านบัวบานนะคะ
รำพึงนะครับผู้มีจิตกุศลร่วมประมูลนะครับเงินจำนวน 160,999 บาทเราก็จะนำไป
ช้านะใช่ค่ะเน็ตแม่ก็ช้า เน็ตช้าค่ะแม่
นะฮะนำไปสร้างโรงน้ำดื่มน้องบัวบานขอให้คุณแม่รำพึง
ต้องขออภัยแม่นี่ด้วยนะคะไหนบอกต่อเวลาต่อแล้วค่ะแม่ต่อจนหมดเวลาต่อ
นะครับเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยเด้อ ครับ
แม่อันนี้
ก็สิงไม่อ่านเน้นพ่อเลยอ่านนะครับผมอ่านนะฮะแต่ว่าคือให้ต่อ5 นาทีแต่เราก็เข้าใจคนที่ประมูล
ต่อจนหมดเวลาต่อนะแม่ สิงปิดเรียบร้อยแล้วนะคะได้
นะครับเข้าใจคนที่ เข้ามาร่วมประมูลนะครับจาก5 นาทีก็ลดเหลือ2 นาทีนะครับหัวใจจะวายพี่น้องเลยนะฮะหัวใจ
ได้ 160,900
หัวใจสิว่า
จะวายครับ
ค่ะแม่ปิด
ค่ะเดี๋ยว
โอเคครับผม
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเข้ามาแล้วก็มาแชร์
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับถ้าวันนี้นะครับ
ค่ะจ้า สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ
ทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า